สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้คุณอยู่กับเกม SYNCED นะฮะซึ่งเปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับ เกมเป็นแนว Looter Shooter นะครับกราฟิกสุดอลังการสุดมัน โดยที่คุณจะรับบทเป็น runner ทั้ง หก นะฮะเพื่อลุยกับคู่หูที่เรียกว่านาโน ไล่ล่าศัตรูตัวร้ายนะครับ อันเนื่องมาจากการพัฒนาของเทคโนโลยีอันล้ำสมัยนะฮะทำให้เกิด ศัตรูขึ้นมาแบบนี้นะครับ โดยที่คุณนะฮะจะสามารถร่วมตี้กับเพื่อนได้ สอง คนด้วยกันนะครับ เกมนี้นะฮะถูกพัฒนาโดย NExT Studios นะครับประเทศฮ่องกงนะฮะและได้เผยแพร่โดย Level Infinite ของประเทศจีนนั่นเองนะฮะ ตัวเกมนะครับใน Open Beta เปิดให้เล่นเมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม และเปิดให้เล่นฟรีบนแพลตฟอร์มของ Steam Epic Store ณ ตอนนี้นะครับ โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับก็เป็นการจำลองเหตุการณ์การเกิดปัญหาจากโลกอนาคตนั่นเองนะครับ ภายหลังที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับ เราก็จะได้พบกับศัตรูที่มาจากเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับซึ่งเปลี่ยนแปลงเป็น ศัตรูตัวร้ายแบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะ ซึ่งเกมนี้นะครับเราจะต้องตามหาสารที่เรียกว่าเนิร์ฟว่านะครับ เพื่อที่จะเอามาพัฒนานะครับตัวของนาโนหรือว่าเพื่อนของเรานั่นเองนะครับอ่าหรือว่า summon ของเรานะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะออกแนวแบบ shooter ยิงมันนะฮะตัวนี้ กับตี้สามคนที่คุณสามารถเลือก เล่นได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะในการเล่นเกมนี้คุณสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้จากทาง Steam และ Epic ได้เลยนะครับ เป็นเกมที่ให้เล่นฟรีที่ให้คุณได้สนุกไปกับเพื่อนของคุณนะฮะแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาในณที่นี้นะฮะ
Some new Mimir data has arrived. I think you might be interested.